นี่เป็นภาพตอนค่ำคืนนะครับ นี่คือรัฐสภาแห่งใหม่นะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ ตอนกลางคืนนะครับ เปิดไฟสว่างไสวมากๆเลย อันนี้เป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ นี่เราอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ เห็นแบบพอดีชัดเจนเลยนะครับ รัฐสภาแห่งใหม่ สวยงามมากๆนะครับ คลิปนี้เราจะถ่ายให้ดูแบบสั้นๆนะครับ วันนี้น้องพีก็ไปเที่ยวกลับมาแล้วนะครับ กลับมาก็มืดค่ำแล้วก็เลยได้มาถ่ายรัฐสภาเปิดไฟพอดีเลย ฝากกดติดตามช่องน้องพีด้วยนะครับ สวัสดีครับ